สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์คนโคราชนะครับผมเบอร์โทรติดต่อ 082 874 7250 นะครับผมพิกัดร้านบ้านวังโลงน้อยอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมานำเสนอรถ มิซูบิชิ1คันนะครับตัวนี้จะเป็น 13 แรงครับ135ครับขับเคลื่อน4ล้อเครื่องยนต์3สูบครับ นี่จะเป็นเครื่องยนต์ไดเรก ไม่ต้องเผาหัวนะครับตัวเปล่าครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพโดยรวมกันนะครับว่าเป็นยังไง ก็ยาง ก็มา ใช่เป็นไงยาง สภาพสวยครับยางใหม่4เส้นนะครับ ดูสีกระทะดิสีสัน สวยๆมาพร้อมแขนลากแล้วนะครับนี่ ไม่ได้ใส่ไม้นะ แขนลากคือผมทำให้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะเป็นตัวเปล่าแต่ว่าผมติดตั้งชุดแขนลากไปแล้วนะครับ สำหรับไปใส่ผานใส่ตัดยา หรือใส่อุปกรณ์บ้านเราได้เลยนะครับผมตัวนี้
มีตับยัง
13แรง 3สูบนะครับ ตัวนี้เผาสไลด์ครับขยับแคบขยับกว้างได้ ล้อหน้าก็ อยู่ที่95เซนนะครับตัวนี้ ชั่วโมงทำงาน197ชั่วโมงครับชั่วโมงจริงนะครับทุกอย่างใช้ได้ครับมีเกณฑ์น้ำมัน เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันครับ 79,000 บาทนะครับตัวนี้
เกียร์ทอกพร้อม
นี่เลย นี่สภาพมาจากญี่ปุ่นยังไม่ได้ล่างด้วยครับ
เอาลงละ แบตใหม่
สภาพนี่เลยครับดูล็อกหักล็อกหัก ยังไม่ได้ล่างนะครับมาจากญี่ปุ่นสภาพนี่เลยดูไดดูคอยดีครับ ไอ้คอถ้อยเสียครับ แถมแมงมาล่าพร้อมนี่
เพจเลยยังอยู่
ยัง ครับผม
เสียหลายพร้อม
ก็เดี๋ยว เสียลาย อันนี้จะเป็นมิซูเสียลายนะครับไม่ใช่6x6สีกระทะสวยๆเลยครับ สีเนื้อตัวสวยๆเลยครับ
เกียร์ทอกข้างนี้
ตัวนี้เราเป็นเกียร์ทอกคางครับนี่ เดินหน้าถอยหลังอยู่นี่เลยนะครับ อันนี้ก็1 2 3 4เราสามารถถอยหลังได้4เกียร์เดินหน้าได้4เกียร์นะครับคันนี้ ฐานก็ จะตัวเดียวของยันมานะครับ KE 3 KE 4มันนี่ครับเดียวกันครับ
เวียดนามให้พร้อม
เวียดไหนดิ มีเวียดนามด้วยครับก้อนหนึ่งอยู่ข้างในนี่ มันจะเอาไว้รองหม้อแบตครับแบตเตอรี่ใหม่ครับ ใครอยากรอไปคัดเอาครับนี่ ครับ สีสันเนื้อตัวสวยๆเลยครับเอาเป้าติดเครื่องดิ
บอกก็สวย
ทุกอย่างสวยกิ๊บ79,000 บาทนะครับรีบเลยนะครับ อ้าวไม่ต้องเผาหัวดู
น้ำมันไม่ใช่อะไร
สีน้ำมันก็
ขึ้น
ขึ้นอยู่ด้วยครับมันห่างเข็มด้วยนี่ น้ำมันมันเหลือน้อยไม่ได้เติม เอาไฟตาดิ อีกรอบนึง อันนี้ล็อกเดียวเนี่ย สอง
นี่ล็อกเดียวนี่ล็อก
ไฟรี ด้านนี้สายดิน รวมนี่สายนี้ด้านนี้ มีไฟรีพร้อมล็อกแรกไฟรีข้าง รีบครับ 79,000 บาทราคานี่ไม่ลดนะครับสภาพสวยๆแห้งๆครับ ยางสวยนะครับ4 เซนยางใหม่4 เซน มาจากญี่ปุ่นเลย วิ่งไวเถอะวะ เผาหน้าใช้งานได้นะครับ เอาดันดูเผาหน้าวะ อย่าทอกครับเดินหน้าถอยหลังก็ใช้ตัวเดียวเลย อันนี้จะเรียกทอกข้างนะครับ มาเลย โอเคนะครับจอดที่เข้าเดี๋ยวถ่ายรูปลง Facebook ฮะ โอ้วางด้วย
ปั๊บยัง
ตัวนี้จะเป็นระบบหางธรรมดานะครับจะมีปั๊บอย่างแค่ตัวนี้นะครับไฟฟ้า โอเคนะครับ
วิดีโอก็ไม่ดู
ต้องดูแล้วมันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ปั่นดูเอาปั่นจะถามเลยพี่โจ ยัง หมุนนิ่มๆเงียบๆนะครับไม่มีเสียงเดี๋ยวถอยนี่ก่อนตอนนี้เดี๋ยวถ่ายรูป ถ้าจะเอาโรตารี่ด้วยนะครับมีนะครับนี่คูโบต้า เอสเต้ A13 ทิกเกอร์ฮีโนอย่างเดียวนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 95,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็137ครับอิสกิสวยๆครับยางสวย4 เส้นเลยนะครับนี่ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 89,000 บาทนะครับพร้อมโรตารี่นะครับ สองคันนี้ยังไม่รวมแขนลากนะครับติดตั้งชุดแขนลากก็เพิ่มเติมมากันได้นะครับ อีก 6,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าจะเอาด้านหน้าก็เพิ่มมาอีก 23,000 บาทนะครับ ตัวนี้ครับ ถ้าตัดหญ้าก็อีก 23,000 บาทเหมือนกันครับผมขนาด1 เมตร ครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาครับ 0828747250 ช่างรวงกระหยุดเกษตรแทรกเตอร์นะครับอยู่ติด ถนนเส้นห้วยบงห้วยทรายนะครับผม ครับสวัสดีครับ